ต้นฉบับคลิปจากซังซังโคมาซีให้เสียงภาคไทยโดยกวนโดครับผม
ในที่สุดก็เจอ เป็นสภาพที่ดูไม่ได้เลยนะอุบุยาชิกิใครมึงมาตั้งบ้านกลางป่าวะ เอ๊ะ
มุดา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 
เฮ้ยขับรถมาตั้งไกลเหนื่อยเหนื่อยเขากินข้าวก่อนนะเดี๋ยวจะฆ่าทีหลัง
ตามสบาย
ไงเสียงอะไรวะ
เปล่าไม่มีอะไรแค่เสียงแมววิ่งบนหลังคาไม่มีอะไรหรอกกินข้าวต่อไปเถอะ
แมวอะไรเสียงแบบนี้วะเฮ้ยนั่นมัน โอ้ระเบิดเลยอะ
หลอกควายสบายใจจังหลอกกี่ครั้งมึงก็ยังเป็นควาย
ไหนบอกแมวไง
เสร็จกู
ไม่เป็นไรกูงอกใหม่ได้ฮะนั่นอะไรอะเฮ้ยหนาพวกนี้มาจากไหนเนี่ยเฮ้ยอะไรรู้ยาว
แดกซะแดกกูบอกให้มึงแดกไง แดกเดี๋ยวนี้โอมชีตังแม่ป้องคุย
หัวขาดอีกแล้วงอกใหม่แป๊บตายจ้า
มึงตาย
พอมาเยอะขนาดนี้ต้อง English or Spanish
เล่นโมเฮียไม่รู้การให้สั่งอย่างนี้ต้องตายเกลียดมัน
มันไม่ใช่มกมันคือคำสั่งเปิดประตูมิติต่างหาก กูนี่โคตรฉลาดเลย
เอ๊ะปวดเอวไงอะไรอะ
เงี้ย
อะไรเนี่ยเอเลนเอลเดียตัวเฮียอะไรเนี่ยเริ่มเยอะจนกูทนไม่ไหวแล้วช่างแม่งฮะนั่นดินแดนของเหล่าอสูร เออเด็กพินไม่จุใจต้องไวโอรินอือมันมันแก้แก้
ห้อง ห้อง
แก้
ห้อง
แก้แก้
ห้อง ห้อง
แก้
ห้องห้อง
แก้ เสียตูดไม่ว่าแต่จะไม่ยอมเสียปืนให้ใครโดนอะไรอ่ะ หมายปืนเข้า
งงงี้ในตัวจัง
แฮปโปลาค่าขยะแตก ก้องทากเจ็บ
ฉันนี่แหละที่จะเป็นหลุมฝังศพของพวกแกไอ้พวกนักล่าอสูร
คนที่จะตายน่ะคือแกต่างหากมุซันข้างล่างเถียงอะไรกันวะคุยกันดีๆไม่ได้หรือไง
ไม่ยอมให้หนีไปได้หรอก ปากเก่งเหลือเกินนายเด็กหัดชักเบ้าแน่จริงก็เข้ามาคามาโบโกะกับปัจจิโร่
มึงพูดถึงใครเนี่ยไม่ใช่ชื่อนั้น ไม่นั่นน่ะชื่อมึง ไม่ใช่ไว้